จริงๆ แล้วเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เขาชอบเขาหลงเสน่ห์อะไรในตัวของคุณกันแน่ อะไรกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาพูดคุย อยากที่จะเข้ามา take action และสนใจคุณอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ วันนี้เราจะให้ไพ่แม่มดมาเล่าเรื่องราวกันนะคะ เส้นทางความรักของใครบางคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ค่ะ เขาคนนั้นที่คุณอาจจะกำลังคุยอยู่หรือคบหาดูใจอยู่ จริงๆ แล้วเขาชอบอะไรในตัวของคุณค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะ ท่านใดก็ตามที่อาจจะเข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดให้แก่กันและกันด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะ เขาคนนี้ชอบอะไรในตัวของคุณ เขาปลื้มอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขามีกันและกันค่ะ สิ่งใดกันที่มันเป็นเสน่ห์ของคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว และทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เรามาดูกันนะคะ เพื่อที่คุณลูกดวงจะได้เอาเรื่องนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในความรัก และทำให้เขาคนนี้รู้สึกไม่เบื่อนะ มาดูกันนะคะ เขาชอบอะไรในตัวของคุณนะคะ Six of Wands และก็ The Emperor คุณลูกดวงเป็นคนชัดเจนนะ คิดยังไงพูดอย่างนั้น เราแลดูเป็นคนที่มีความโตมีความเป็นผู้ใหญ่นะ เราเป็นคนที่เหมือนอยากได้อะไรแล้วต้องได้ เราเป็นคนที่มีความตั้งใจจริงสูงมาก คุณลูกดวงเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเองนะคะ แล้วก็แลดูแล้วเราเป็นคนที่มี mindset หรือมีความคิดเกี่ยวกับการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเลย คุณเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดทั้งชีวิต หรือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และก็อะไรบางอย่างง่ายๆ ดังนั้นใครก็ตามที่มาอยู่ข้างคุณนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกปลุกไฟถึงความเป็นผู้นำ ปลุกไฟของความกระตือรือร้น ความรับผิดชอบออกมา เขาเห็นสภาวะของการเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ การเติบโตทั้งทางด้านอารมณ์และจิตวิญญาณ รวมไปถึงการที่ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระดูแลรับผิดชอบ มีทั้งลูกน้อง มีการงานนะ มีหน้าที่อะไรบางอย่าง มีตำแหน่งที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่เขาชื่นชม เขามองเห็นถึงความเติบโตความแข็งแกร่งอะไรบางอย่างที่ออกมาจากคุณ ถ้าคุณลูกดวงเป็นผู้หญิงนะ คนรักของคุณเขามองว่าคุณเหมือนผู้ชายคนหนึ่งแหละที่เข้มแข็งมากๆนะ หรือว่าถ้าคุณลูกดวงที่มาดูไพ่กองนี้เป็นผู้ชายนะคะ คนรักของคุณเขาก็มองว่าเขาเห็นความเป็นผู้นำในตัวของคุณออกมานะ เขาเห็นถึงความกระตือรือร้นความตั้งใจจริง การที่รู้สึกแบบว่าเหมือนเรามองสายตามองใครด้วยความชื่นชมอะว่าคนคนนี้มันเหมือนแลดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำจนรู้สึกว่าสามารถฝากฝังชีวิต สามารถที่จะแบบเหมือนอยากเอาชีวิตเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนะคะ เขารู้สึกถึงความกระตือรือร้นความจริงจังในอะไรบางสิ่งบางอย่าง การที่ไม่ย่อท้อการที่ไม่ยอมแพ้ The Devil นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่ขี้เล่นเบาๆนะ มันมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ออกมาจากตัวของคุณโดยที่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ทันทีที่ได้เห็นตัวของคุณเนี่ย มันเหมือนเขาเองก็รู้สึกแบบถูกดึงดูด มันมีเคมีอะไรบางอย่างที่เข้ากัน มันมีความลุ่มหลงหลงไหลนะคะ มันมีความรู้สึกเซ็กซี่น่าค้นหาอะไรบางอย่างที่ออกมาจากตัวตนของคุณ ดังนั้นถามว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรไหมอะเขาอาจจะรู้สึกถึงการที่ตัวของคุณอาจจะดูมีสภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ เออ มีความเป็นผู้นำ มีความเข้มแข็ง มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนน่าค้นหา คุณมีความรู้สึกน่าหลงไหลในอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Wheel of Fortune และ The Devils แม่หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกถูกโฉลกกับคุณ มันมีความเข้ากันได้อะค่ะ มันเหมือนกับมันเป็นคนที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เออ แบบแค่มองตาก็เข้าใจ อาจจะมี taste มีรสนิยมอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกัน มีวงสังคม มีครอบครัว หรือมีพื้นฐานอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของคุณกับเขา มันอาจจะเป็น energy ของโชคชะตาอะไรบางอย่างอะที่นำพาให้เรากับเขาได้มาพบมาเจอมาพูดคุยกันนะคะ ดังนั้นสำหรับความสัมพันธ์นี้แม่หมอรู้สึกได้ว่าเขาถูกดึงดูดอะไรบางอย่างอย่างไม่รู้ตัว เข้าหาคุณโดยที่คุณกับเขาอาจจะมีความเป็นคู่กรรมกัน เราอาจจะเคยตักบาตรร่วมขันทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก่อน energy นี้จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าทันทีที่เขาได้เจอคุณนะคะ มันเหมือนกับมันมี attraction อะไรบางอย่างอย่างรวดเร็ว ที่ดึงดูดให้เขารู้สึกว่าเขาอยากค้นหาคุณนะคะ บางครั้งคุณลูกดวงก็แลดูแบบเหมือนเข้าใกล้ได้ บางครั้งคุณก็ดูเงียบ มันทำให้ดูแบบ เหมือนมันดูน่าค้นหาจังเลยอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าตอนต่อไปของคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนยังไงนะคะอ่ะมาดูกันนะ เขาชื่นชมคุณในเรื่องไหนอีกนะคะ King of Wands นะคะ ชัดเจนมากนะ คนนี้เขาชื่นชมคุณในเรื่องราวของการต่อสู้ความทะเยอทะยาน การตั้งใจจริง การมีเป้าหมายนะ เขายอมคุณเลยนะคะ อันนี้ขอให้คุณลูกดวงมั่นใจเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณมีเป้าหมาย สิ่งที่คุณหลงไหลมันน่ะ แล้วคุณมี passion กับมันน่ะ มันทำให้คนรักของคุณน่ะ มันมองเห็นถึงข้อดีข้อนี้ แล้วเขาก็รู้สึกอินไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนไม่เหลาะแหละ เออ คุณเป็นคนจริงจัง คุณเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างแล้วคุณจะแบบไปให้สุด เต็มที่กับมัน อันเนี้ยคือสิ่งที่เขารู้สึกชื่นชมนะคะ Knight of Wands นะคะ สี่เหรียญ เขาหึงเราด้วยนะ เขาหึงเราด้วยนะคะเนี่ย และ Two of Swords อืม โอเค แม่หมอรู้สึกว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับด้วยความที่คุณลูกดวงเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยซ้ำนะคะนะ คุณอาจจะแบบเหมือนไม่ได้มีงานงานเดียว ไม่ได้มีธุรกิจเดียว หรือคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีงานหลักทำอยู่ แต่คุณอาจจะมีสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ นอกจากที่คุณอาจจะแบบเหมือนทำงานแล้วคุณอาจจะมีการเข้ายิมเข้าฟิตเนส หรือตัวของคุณอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้ไปตามอะไรเขามากมายอ่ะ แม่หมอรู้สึกว่าบางครั้งมันทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อะไรบางอย่างนะ ที่เขาอยากจะเข้าใกล้คุณ เขาเห็นว่ามันมีหลายๆคนด้วยนะคะ ที่อาจจะเข้ามาพูดคุย นะอาจจะมีใครบางคนที่ดูเป็นเด็กน้อยหรืออายุเท่ากัน อาจจะเข้าหาคุณหรือมาคุยกันทำให้คนคนนี้อาจจะรู้สึกได้ว่าเขามีความหึงหวงกรุบๆเล็กๆนะบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วคุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงเพราะว่าบางครั้งคุณลูกดวงก็แลดูแบบเหมือนไม่ได้เป็นคนที่พูดทุกๆอย่างที่คิดออกมาคุณลูกดวงอาจจะเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ในใจแล้วก็ตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มี passion หรือมีเป้าหมายอะไรบางอย่างของตัวเองอยู่อะมันทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าหลงไหลเขาอยากจะให้เรามาเป็นของของเขาคนเดียวนะเพราะว่าเขามีความหึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะนะคะแต่ว่าตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวเองอย่างชัดเจนแรงกล้ามันทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบ หรือผู้ชายคนนี้มาแลดูมีอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้นน่าค้นหาเขาชื่นชมคุณด้วยเรื่องนี้จริงๆนะเขารู้สึกว่าถ้าเขาเหมือนเลือกคุณเข้ามาเป็น partner มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอะมันมีอะไรบางอย่างอีกมากมายเลยอะที่เราสามารถที่จะค้นใจแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากตามคุณนะเขาอยากที่จะเข้าใกล้เขาอยากที่จะใกล้ชิดเขาอยากที่จะรู้ว่าตัวของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเออมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ด้วยความที่ตัวของคุณอาจจะไม่ได้บอกหรือเล่าทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณเป็นมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณช่างน่าค้นหานะคะนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะคะแม่หมอถือว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มี power และมีอิทธิพลอะไรบางอย่างต่อใจของเขานะทีนี้มาดูกันนะคะถ้าเขาพูดได้กับคุณลูกดวงค่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณเขาอยากสื่อสารว่าอะไรสำหรับสิ่งต่างๆและเรื่องราวต่างๆนะคะ <clears throat> I love you unconditionally. I wish I had dated you better นะคะ I want you นะคะและอีกหนึ่งใบ you came closer than anyone เขาฝากมาบอกว่าเขารักคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็รู้สึกรักโดยไม่มีเงื่อนไขมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสวยเท่านั้นคุณจะต้องผอมเท่านั้นคุณจะต้องดูดีหรือร่ำรวยเท่านั้นแต่เขารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็รักในแบบที่คุณเป็นความรักที่เขาให้มันไม่มีเงื่อนไขนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้เป็น energy ที่จริงจังมากก็ได้แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาชอบในตัวของคุณเขาหวังว่าเรากับเขาจะได้ดูแลกันและกันให้ดียิ่งขึ้นนะคะเขาต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็สิ่งนี้เขาได้ทำอะไรบางอย่างกับคุณน่ะเขาฝากมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยให้ใครเลยเขาอนุญาตให้คุณได้ใกล้ชิดในชีวิตของเขามากๆนะคะนี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้นะเป็นของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะหรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะอยากเจาะลึกอยากรู้จังเลยหวานใจของคุณในตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่ในความรักเขาพอใจในความสัมพันธ์ที่เรามีให้เขาไหมนะคะในใจของเขาจริงจังหรือเปล่าเขาอยากมีคุณอยู่ในอนาคตไปกันต่อหรือไม่ไพ่อยากเตือนอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้ต่อไปสามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมมาได้เลยทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนะคะยังไงขออวยพรให้ทุกๆความรักมีความสวยงามขออวยพรให้ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสในการเดินหน้าและพัฒนาค่ะ